มานี่มานี่ก่อนนี่ไปกินข้าวมาไปไหนมานี่นี่ดูเอาแล้วเรายังมีประเด็นอยู่นะ เขายังเขายังไม่รู้ตัว ยังไม่หา ไม่แล้วตอนตอนหนูเข้ามาหนูเจอมันยังอ่ะเอาแล้วดูแมวหายประเด็นแมวหายแล้วทุกคนมาช่วยน้องหาก่อน
หนูฝากตามแมวหน่อยได้ไหมเผื่อมีใครเห็นแมวสีขาวหลุด เราทำไงดีวะ ไม่ตายแล้วทำไงดีวะ
ไอ้ปาล์มลงไปไปไปกับน้องหน่อย
ปี๊ด
ร้องไห้ร้องไห้ สงสารอ่ะ
ร้องไห้
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนชาว gang bad แมน
เช้าอันแสนสดใส
เช้าแสงใสแก๊งไหนไม่รู้นะครับแต่ถ้าคุณดูคลิปเรา คุณจะเป็นแก๊งเดียวกับผมแน่นอน let's go
นี
นี่
่
เปิดแบบว่าโคตรฟิตวันนี้เนื่องจากเป็นคลิปใหม่คลิปแบบที่เราไม่เคยมาทำมาก่อนเราเป็นคลิปแกล้ง
ตามคอมเมนต์เนี่ย
ตามคอมเมนต์เลยซึ่งตั้งแต่เปิดคลิปมาเนี่ยเราผมไม่เคยได้ทำคลิปแกล้งมาก่อนแล้วเราก็จะจัดให้วันนี้เป็นคลิปแกล้งน้องสาวของผมน้องพลอยนะฮะน้องพลอยเขาได้มีประเด็นคือเขาซื้อแมวมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วแม่ผมต้องเล่าเกริ่นย้อนความเลยนะว่าแม่แม่ผมเขาเป็นคนไม่ชอบแมวแบบกลัวแมวมากแล้วแม่ผมเขาเป็นคนแพ้ฝุ่นแพ้แบบแพ้ขนแพ้อะไรด้วยน้องพลอยก็เป็นคนแพ้แต่อยากเลี้ยงคือค่อนข้างดื้อนะ
ดื้อเหมือนพี่ใช่
เนื้ออะไรไม่เกี่ยว แล้วแม่ผมเขาก็ค่อนข้างมีประเด็นแบบว่าเขาก็ไม่อยากให้เลี้ยงเพราะว่าน้องพลอยแพ้ด้วยอะไรด้วยคือมันเป็นประเด็นหลายอย่างแล้วก็ฝุ่นเฟินแบบว่ามันขนปลิวอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีประเด็นกันมา วันนี้ก็เลยจะมาแบบว่าจัดการเขาหน่อยซึ่งเดี๋ยวเราจะไปรวมหัวกับพ่อกับแม่กันเราจะเอาแมวเขาไปซ่อน
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้อย่าลืมทำนะอยากมีเขา
มีเขาด้วยฮะ เขาใส่ปีกด้วยฮะ
ทำได้ทำทำไม่ได้ด้วย เราลำบากคนตัดโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอแบบว่า ไหนๆก็แบบวันว่างๆยุคโควิดวันนี้เราก็อยู่บรรยากาศชิลๆจัดคลิปแกล้งให้แล้วกันเป็นแบบว่าทุกคนเขาอยากได้มาผมก็เลยจัดให้วันนี้ gang bad นะครับ with prank bad man เป็น prank bad นะฮะคลิป prank ของเมืองนอกกันอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบคลิปแกล้งวันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบว่าแกล้งแบบ family prank นะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้จัดให้เดี๋ยวลงไปคุยกับพ่อกับแม่กันแล้วก็ตั้งแก๊งแกล้งน้องพลอยกันเนี่ยวันนี้ไป let's go นี่ดูพ่อนี่จะจะมาวันนี้ไอ้นี่ไงเนื่องจากน้องพลอยเขาไม่ยอมทำตู้ให้แมวสักทีก็เลยจะแบบว่าแบบเขามีประเด็นกับแม่อยู่ก็เลยจะมาเอาแมวไปซ่อนได้อะเดี๋ยวพ่อต้องแกล้งแบบแกล้งไอ้นี่ให้เขาด้วยนะแบบว่าแกล้งบิวเขาหน่อยนะถ้าเขามาคุยแบบให้ไปช่วยหาหรืออะไรเงี้ย
อ่อนนะ
อ๋ออ๋อเหรองอนกันอยู่นี่ก็งอนกันอยู่ โอ้อะไรก็ไม่รู้มานี่ก็งอนกับน้องอยู่ เดี๋ยวผมจัดการเองวันนี้ น้องพลอยบอกว่าถ้าถ้าคุณแม่เอาแมวเขาย้ายไปหรืออะไรนะไอ้สองตัวนี้ก็จะไปด้วย ไอ้ห่าไอเปอร์บอกลำบากกูอีกแล้วกูไม่เกี่ยวอะไรเลยกูอยู่มาตั้งนาน นี่ เปิดมาถึงแม่งเจอเลยเจอเจอเจอเจ้าตัวเลยมานี่ปิ้น น้องพลอยอะตอนนี้เขายังไม่อยู่เดี๋ยวผมเอา ไอ้ปิ้นไอ้ปิ้นไปซ่อน ฮะ เอาไปซ่อนเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวหาที่ซ่อนแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราเขากลับมาก่อนเนื่องจากประเด็นคือบอกคนดูเขาไว้ว่าแม่ผมมากลัวแมวแล้วน้องพลอยไม่ยอมจัดการให้แม่ทีแม่เขาอุตส่าห์ยอมให้เลี้ยงแล้วแล้วไม่ยอมเอาไปย้ายทำตรงทำตู้ทำอะไรให้มันเนี่ยเอามาปล่อยไว้ในบ้านแม่
ก็ต้อง ต้อง นัดกับ น้องอิงเลยว่า เออเปิดประตูไปไปในครัวปุ๊บมันก็วิ่งออกไปเลย
เออ
วิ่งตามมัน ไปไหนไปเลยงั้นเลย
เออโอเคโอเค โอเคเนี่ยแผนนี้แหละเดี๋ยวรอเขากลับมาก่อนแล้วกันดูโหดู ดูมันเกินหน้าเกินตาแล้วไอ้ตัวนี้มันอยู่มานานกว่ายังไม่ค่อยมีปัญหาเดี๋ยวต้องโดนไอ้ปิ้นเนี่ย วันๆไม่ค่อยทำอะไรหรอกแม่งคาบจิ้งจกบ้างคาบแมลงสาบบ้างเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเอาเอามาให้ดูตรงนี้ก่อนว่าประตูบ้านผมอะตอนนี้มันเป็นอย่างนี้
กำลังซ่อมประตูบ้าน
ใช่มันเป็นมันเป็นทำรั้วอยู่ มันก็เลยแบบจะสามารถแบบพวกแมวพวกอะไรมันก็จะวิ่งออกไปได้ นี่แหละ
อืม เหมาะเจาะฮะ
ผมว่าเหมาะเลย อยากให้ผมทำคลิปแกล้งอะไรแบบนี้เห็นไหมผมคลิปนี้ผมจัดจัดให้เฮ้ย
มาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ออกไป
มามา เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราให้น้องพลอยมาแล้วเดี๋ยวผมค่อยเอาไปซ่อนแล้วกัน คลิปแกล้งน้องพลอยเนี่ยผมจะมีอ่าอะไรดีๆมาแนะนำเป็นแอปพลิเคชัน iClean นะครับ I C L E A N นะฮะ search ได้เลยใครเข้าเข้าไปที่ Play Store ใช่ไหมของ Android เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกันว่ามันล้างข้อมูลแล้วก็เพิ่มที่จัดเก็บของข้อมูลในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เป็นคุกกี้ไม่ได้ใช้ไวรัสเว็บอะไรที่พวกหนุ่มๆเขาชอบเข้าไปดูกันแล้วมันจะเด้งให้กดนั่นแหละมันจะเป็นไวรัสข้อมูลทำให้ทำให้โทรศัพท์เราช้านะฮะเหมือนเหมือนของตากล้องอะตากล้องโทรศัพท์เขานี่เปิดปุ๊บแม่งเด้งเลย
อืม เว็บเว็บอะไรวะ อืมเอาอีก
เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ล้าง iClean ไง
อ๋อต้องใช้ใช่ไหมไอคี
ใช่ไหมเขาต้องใช้ iClean ตอนนี้แมวอยู่นี่เดี๋ยวรอน้องพลอยกลับมานี่เดี๋ยวเขารอผมให้เขาช่วยบิวอีกทีนึงไม่รู้จะได้บิวได้ขนาดไหนไป แอร์ที่บ้านก็เสียอีกอุณหภูมิสามเก้า
อือหือ
ไปต้องไปแอบ แมวไม่มีหนูมาได้เลยนี่ อีฮูไง
ยี่ฮูด้วย
ทางเจ้าชู้ทางเจ้าชู้มุกเจ้าชู้
อืม นั่นนะ
แมวบ้านพี่ไม่มีหนูมาได้เลยนั่นแหละ ก่อนที่เราจะทำภารกิจซ่อนแมวเนี่ยคุณมาฟีฟ่าผมก่อนเวลารอรอน้องมาแล้วเราเดี๋ยวเราติด GoPro ไว้ข้างล่างแล้วดูกันว่าแบบเขามาถึงก็จะต้องหาแมวก่อนเลยแบบปีนปีนอยู่ไหนลูกอะไรเงี้ยอยู่เฉยๆด้วยอยู่เฉยๆด้วย เดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเรามาพักก่อนแล้วฟีฟ่าสักตาเดี๋ยวเรารอน้องมา เออแอบไปดิ ตอนนี้กูรอจนกูจะหลับแล้วเนี่ย ไม่กลับมาสักที
อันนี้แกล้งเขาหรือเขาแกล้งเราวะ
ไม่รู้ ไม่กลับมาสักที จะหลับจนจะหลับแล้วอ่ะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอแม่มาก่อนแป๊บนึงแล้วแล้วแล้วดูดิว่าแม่จะเสียน้ำตาไหมน้องพลอยอ่ะงั้นเดี๋ยวแบบเราก็รอรอไปก่อนนะผมก็นั่งรอไปเปื่อยนั่งเล่นเกมรอไม่รู้จะทำอะไร
อืม
แล้วเรารอน้องพลอยมาเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องตั้งแต่แบบเขาเดินเข้าบ้านมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะแกล้งทำเป็นถ่ายนะทำเป็นแบบเนียนถ่ายวิดีโอกันแล้วก็เดี๋ยวน้องพลอยเขาจะแบบเฮ้ยแมวหายไปไหนเราล็อกห้องข้างบนไว้
อืม
แมวหายไปไหนปุ๊บปุ๊บอะไรเขาก็เอาแล้วเราก็เดินไปแบบเอ้าน้องพลอยทำอะไรแมวแมวเป็นไรอ่ะแมวหายอ่ะเอ้าแล้วทำไมไม่เก็บไว้ดีๆใครดูอะไรอย่างงี้อ่าเนียนไป เนียนไป ไปเดี๋ยวไปเจอข้างล่าง หลับกันไม่รู้ไปกี่ตื่นแล้วอ่ะ ตะกี้เรามีรายงานมาว่านาเล็กนาเล็กแม่เมย่า มาม้าเมย่าเขาบอกว่าน้องจะถึงแล้วอีกห้านาที
อ๋ออันนี้เตรียมกับกับนาเล็กไว้อะ
นี่ เตรียมไว้ดูอีกห้านาทีถึงเราก็แกล้งทำเป็นถ่าย ถ่ายในข้างหน้าไหมแกล้งไปแบบทำเป็นเล่นยืนถ่ายข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วก็บอกว่าวันเนี้ย กำลังจะมาปิ้งย่างอะไรกินกัน
อ๋อวันนี้มีปิ้งย่าง
เออแล้วให้เขาเข้าไปแล้วแบบ ให้เขาเข้าไปแล้วเขาไปหาอะไรเงี้ยหาแมว
อืม
ปั่นไว้อะใครถ้าหมากูหางี้กูไม่สบายใจนะเครียดเลยนะ
โอ้โหเนี่ยใครหมาใครใครก็รัก
มาแล้วมาแล้วทุกคนเราจะเราจะแกล้งเปิดคลิปนะแกล้งเปิดคลิปแบบแบบมาแล้วอะเรามาแล้ว เอ้าโอ้โหมีคนมา
อืม
มายามานี่มานี่ก่อนมาหาพี่เองหน่อยเร็ว มาหาพี่เองหน่อยค่ะ แอบมาหาพี่เองหน่อย
เดี๋ยวนี้นี่ถ่ายกันแบบไม่บอกไม่บอก
เนี่ยพี่เองพี่เอง พี่เองก็จะไปกินข้าวเนี่ยเขานัดกินข้าวไว้กำลังก่อไฟกัน แล้วทำไมพวกหนูไปกินข้าวดูดูดูเขาไปกินข้าวมานี่มานี่ก่อนนี่ไปกินข้าวมาไปไหนมานี่นี่ดูเอาแล้วเรายังมีประเด็นอยู่นะ เราไปไหนมาใส่แมสหรือเปล่า
ใส่ใส่ใส่
ใส่แล้วนี่แป๊บนึง เราต้องนี่ก่อนดูแลน้องก่อน
อืม
อาฉีดมือด้วยค่ะ โอเค
ไม่มีหรอกที่บ้านเนี้ยติดโควิดอ่ะไม่มีหรอกถ้าจะดูแลดีขนาดนั้น
ไปไป เดี๋ยวเราเข้าไปรอเขาก่อฟงก่อไฟแล้วเดี๋ยวเราชวนน้องน้องไม่รู้อิ่มยังเดี๋ยวไป
อิ่มแล้วจ้าไม่กินจ้า
เดี๋ยวเราเข้าไปรอดูรอแม่รออะไรลงมาโอ้โหดู ดูเมย่าตอนเด็ก เมย่าตอนเด็กกับกับกับตอนนี้ เหมือนกันไหม เขายังเขายังไม่รู้ตัว ยังไม่หาเลย เดี๋ยวเรา เราแบบน้องน้องพลอยเขายังเหมือนเหมือนเหมือนเขาคิดว่าแมวมันอยู่ห้องเนี้ยแล้วเขาขึ้นไปอาบน้ำก่อน เขาเหมือนเขายังไม่รู้ตัวเราเราให้ให้น้องแบบ พี่พลอยปิ้นปิ้นอยู่ข้างบนเปล่าปิ้นมันหายไปไหนหนูไม่เห็นตั้งนานแล้วอย่างนี้ป่ะ พี่พี่พลอยอาบน้ำอยู่เหรอ แล้วเขาบอกว่าไง เดี๋ยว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 เราเขาขึ้นมาหนูขึ้นมาบอกพี่อ้าวพี่พลอยปิ้นไม่ได้อยู่เหรอหนูหาปิ้นไม่เจอนี่นะ
อิงค่ะปิ้น
อิงอยากได้กีตาร์แบบ
ไปก่อนค่ะปิ้นก่อน ปิ้นเช่อยู่ไหน
มีคนมาหา
ปิ้นอยู่ไหน
ปิ้นอยู่ไหน
ปิ้น
ว่ามันอยู่ห้องน้ำของฉันเหรอ
ปิ้นอยู่ไหน
ไม่มี ลองดูก้มดูว่าปิ้น
ปิ้น
ปิ้น
ปิ้นเช่
ใช่
อยู่ไหน ปิ้น ปิ้น ปิ้น
ได้เยอะ
ปิ้นย่าอยู่ถ่ายไหนช่วยหามา ฮะ ไม่เจอ ปิ้น ในห้องน้ำก็ไม่มี
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ดูยังดูดียังมันมันออกไปตรงครัวตรงอะไรด้วย
พี่เซอร์พี่เซอร์จ๋าเห็นพี่ไหม
หาย ไหนน้องพลอย ไม่แล้วตอนตอนหนูเข้ามาหนูเจอมันยังอ่ะเอาแล้วดูแมวหายประเด็นแมวหายแล้วทุกคนมาช่วยน้องหาก่อน
อิงอิงพี่เธอบอกว่าอิงดูอยู่ไม่ใช่หรอไม่ดูหนูเพิ่งตื่น
เออตอนแรกน้องอิงไม่แล้วแล้วหนูเข้ามาหนูเห็นมันยังหนูมาหามันยัง หนูเข้ามาหนู เออ ไปช่วยน้องหาไหมไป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 ดูช่วยน้องหาดีกว่า เดี๋ยวไปช่วยพี่พลอยหาหาปิ๊งก่อนปิ๊งหาย
แล้ววันนั้นเล่นน้ำสนุกปะ
แล้วแมวอ่ะแมวมันเหมือนแมวไอ้ตังอ่ะช่วงนี้มันติดสัตว์ไง
เออแมวตังก็หาย
ใต้รถเปล่า
มีมาหามีมาเร็ว
น้องอิงน้องอิงช่วยช่วยช่วยพี่พลอยหาย
โอ้ตายแน่เลยว่ะ
ไม่หนูนึกขึ้นหนูเข้ามาที่บ้านหนูยังไม่เห็นมันเลยใช่ไหม
ใช่วันนี้ปล่อยมันลงมาเล่นข้างล่างไงแล้วใครเปิดบ้านก็ไม่รู้
พ่อเห็นแมวน้องอะแมวน้องหาย แมวน้องหลุด เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาน้องออกไปดูก่อน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเพียงขับรถไปพาไปดูปะ เอาแล้วตอนแรกบอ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 กงั้นเดี๋ยวรอก่อนนะรอให้เขาเซตไฟก่อน รอให้เขาเซตไฟปุ๊บเซตไฟทำกับข้าวปุ๊บเดี๋ยวพาน้องพลอยไปหาแมวก่อน
โอ้ยโดนหมากัดแน่เลยว่ะหมาในหมู่บ้านโคตรดุ
แต่หมามันไม่ค่อยมีหมาจรแล้วนะ
หมาในบ้านไอ้พิษตัวเล็กนิดเดียวมันกระโดดเข้าไปได้อยู่แล้ว
จะเอารถไปหรือจะยังไง
เอารถไปเอารถไป
เอาไอ้ปาล์มเข้ามาก่อน
หนูจะไอ้พินอะ
เหรอแต่ประตูรั้วมันเปิดนะ
ใช่ แต่ปกติหนูปล่อยให้มันออกมาข้างนอกมันไม่เคยเดินออกเลย
เมย่าเมย่าขา ช่วยเบียงหาปิ้นด้วยนะ อ้าวปิ้นหายเฉยเลยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมากินข้าวให้เขาเซ็ตฟงเซ็ตไฟ
อืมกูตื่น
ก่อไฟไปก่อน
กูตื่นลงมากูก็ไม่เห็นนะ
แต่ตอนเราอยู่เราเห็นเรายังเห็นอยู่เลยเรายังเล่นกับมันอยู่เลย
เฮ้ยระวังรถลง กิน
ลองหามันจะมันมันวงเวียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
โอ้ตายแล้วอ่ะ ยามมันจะเห็นไหมอ่ะ ต้องพิมพ์ในกลุ่มกลุ่มหมู่บ้านอ่ะเดี๋ยวให้ยาม
หมู่บ้าน เออเพราะแต่ถ้าแมวอย่างเงี้ยเขาหาเจอง่ายอยู่แหละเพราะแมวมัน
สีขาว
เออแมวสีขาว
เออ
เราทำไงดีวะ
ต้องไปดูข้างหลังด้วย
กลัวมันวิ่งไปโดนรถชนแน่เลย
แต่ว่าสีขาวไม่น่าโดนชนง่ายๆหรอกมันเห็นชัดอยู่
อืมขาดจั๊วเลยแมว
อืม ถ้าถ้าดูมันมันจะไม่อยู่กลางถนนเรามันจะอยู่เนี่ยตามขอบตามอะไรอย่างเงี้ย
นี่เหตุผลไม่อยากปล่อยลงมาข้างล่างไง แต่ปกติมันนอนเล่นอยู่กับไอ้ไฮเปอร์ข้างล่างมันไม่ค่อยออกไปไหนนอกจาก มีคนหรือว่าตัวอะไรแบบพาให้มันไปอ่ะมันจะกระโดดไป
มันวิ่งตามจิ้งจกวิ่งตามอะไรอย่างงี้เปล่า
แต่ที่จบก็ไม่น่าจะเดินออกนอกบ้าน
<laughs>
โอ้
โห โหเหมือนพี่เฮงเลยเหมือนวันนั้นที่ไอฮาหายอ่ะใจไม่ดีอ่ะ
โอ้ ใช่อะหนูตายละ แล้วนี่หนูออกไปข้างนอกมาตั้งแต่เช้า
อืมแล้วหนูไม่ได้อยู่บ้านทั้งวันเลยวันนี้แต่พี่เฮงก็เพิ่งเห็นมาเลยนะเพิ่งจะเห็นมาเลย
โอ้ รอ อ๋อพี่ยังอยู่บ้านใช่ไหม
เออพี่ไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้จะถ่ายคลิปที่บ้านไงเนี่ยเพิ่งนัดไอ้ปาล์มเข้ามา
เราถามเขา ถามถามถามยามได้ไหม
เออเดี๋ยววนไปถามยาม
อืมให้ยามบอกว่า
บอกให้เห็น ถ้าเห็นแมวอ่ะให้ให้ให้แจ้งหน่อยนะบอกเขา
เออ
แมวสีขาว
ไม่ตายแล้วทำไงดีวะ
ไอ้ปาล์มลงไปไปไปกับน้องหน่อยถามบอกเขา
เออ
ถ่ายคลิปอยู่ได้คอนเทนต์เฉย
เออได้คอนเทนต์หาแมวด้วยไปไปลงไปถามน้องด้วยไป
พี่คะ ถ้าหนูฝากตามแมวหน่อยได้ไหมเผื่อมีใครเห็นแมวสีขาวหลุด ฝากถ้าเจอถ้าเจอแจ้งหนูหน่อยนะคะแมวสีขาวนะคะ คุยเรื่องนี้เลยนะ ตัวสีขาวนะคะ ขอบคุณนะคะ
ถ้า ถ้ามีเดี๋ยวให้แจ้งที่บ้านก็ได้ครับ เพียงว่าอยู่บ้านนะน้องพลอยมันไม่น่าจะหลุดหรอกเดี๋ยวลองดูดีๆ
อืม
เดี๋ยวลองหาดูดีๆพี่เองว่าอยู่บ้านมันไม่น่าหลุด
แต่เมื่อกี้เงียบเลยนะ รู้เลยว่าแบบไม่ใช่ไอพินนะปกติไอพินมันแมว
เออแต่ปกติหนูมาปุ๊บมันจะวิ่งมาไง
ใช่ปกติหนูมา มันวิ่งมาแน่นอนมันหิวข้าวหรือมันอะไรเงี้ย มันวิ่งมาไอพินหนูรู้รู้นิสัยมันมันไม่เหมือนแมว แมวบางตัวแมวบางตัวมันมันเดินมาหา มันยังไม่เดินมาเลยมันจะแอบมุด แต่ไอพินมันเดินมาหาแน่นอน พิน พิน
ย่าขาเห็นปิ้นเปล่า ดูในบ้านดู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 ตรงครัวดูตรงอะไรอย่างเงี้ยข้างหลังเนี่ยมันมันรก เนี่ยพลอยดูข้างหลังตรงครัวตรงหลังหม้อหลังอะไรอย่างเงี้ยดูยัง
พิน
โอ้เซ็งเลย ช่วยเราลองนึกถึงดิว่าถ้าเราหมาหายอ่ะใช่ป่ะเราจะเป็นยังไง
ใช่ป่ะ
หารอบหารอบบ้านเลยเมย่าปีนหายทำไงอ่ะ
ปินเซ่ หนูต้องหาหนูต้องหา จี พี เอส อะค่ะ
หาใครนะเปิดกล้องไหม
เปิดเปิดกล้องไหมแต่แต่ของ
ไปบอกพี่พลอยพี่พลอยเปิดกล้องดูดิ
ปินเซ่
หาช่วยหาหน่อย
ปิ้นหาไม่รู้แต่แต่อยากรู้
ย่าไปบอกพี่พลอยเปิดกล้องไป
มันหายแน่เลย
เหรอ
ใครเปิดประตู
เออใครเปิดประตูทิ้งไว้ ห้องคุณแม่ดูดิ
พวกคุณแม่น่าอยู่
ไปดูคุณแม่ย่าไปช่วยพี่พลอยหาปิ้นดิ
แต่พวกคุณแม่ต้องหากุญแจนะพวกคุณแม่ต้อง
อืม
ต้องหา
ห้องบงห้องพระอะไรเงี้ยมันไปเล่นเปล่าดูดิ
ตอนแรกหนูก็กลัวห้องพามากนะ
แต่ไม่น่าอยู่หรอก ดู
ไม่อยู่ไม่อยู่ดูแล้ว
ไปไปข้างนอกไปไปดูตรงคุณพ่ออะตรงสวนตรงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหถ้าเรียกต้องมาแล้วเหรอคะตรงสวนอ่ะ
หรอ
โอ้
จบเลย มันมันก็อยู่ในหมู่บ้านอ่ะถ้ามันไม่ได้อยู่ในบ้านนี้มันก็อยู่ในหมู่บ้าน
ปี๊ด
ร้องไห้ร้องไห้ ไปบอกพี่พลอยพี่พลอยปิ้นอยู่นี่
ปีน
ฮะ ที่บ้านน่ะ
ร้องไห้ โอ๊ยตายแล้วอยู่ไหนอะ
อยู่ในห้อง
ห้องไหน
ห้องพี่เอง
มันอยู่ห้องนี้ได้ไงอะ ฮะ แกล้งเหรอเนี่ย จริงปะเนี่ย
โอ้ยดูดู โอ้ซื้อกรงมาให้ด้วยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวพี่ซื้อกรงมาให้ด้วยพี่ซื้อที่ที่หนูจะซื้อไง ไม่หายหรอกพี่ดูให้อยู่แหม บอกแล้วไปกล้าแกล้งเลยสงสาร โอ้
เมจิไม่ได้
ไปไปโอบพี่พลอยก่อน
ทำไมไม่ร้องเลยอะ
อะไรนะ
ทำไมมันไม่ร้องเลย
มันร้องเพียงกลัวมันร้องอะไรมันร้องอยู่ในห้องเพลงพี่เองก็อย่างดัง โอ้ยโคตรกลัวน้องโกรธเลย ว่านายปิ้นปิ้นอ่ะบอกคนดูเขาหน่อย นี่ที่
และพี่ปาล์มก็
ที่จะมาตามคลิปนี้นี่บอกให้ไอ้เรื่องคุณแม่เขาไม่ชอบแมวนี่เรื่องกรงหรือว่าที่ตั้งที่ตู้อะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่จะซื้อให้คือหนูไปหาธงหาที่ทำติดแอร์ให้มันพี่ให้ติดแอร์ด้วยนะพี่ก็บอกให้เอาติดแอร์ด้วย เดี๋ยวพี่ติดให้โอเคอันนี้ก็ซื้อให้น้องอยากแกล้งน้องขำๆไม่เฉย
ถ้าอยากแกล้งน้องเราไม่ต้องซื้อให้น้องแล้ว ไม่ต้องซื้อให้น้องแล้ว
มา สิ้นสุดไปสักทีวันนี้ก็เดี๋ยวจัดรอเดี๋ยวเรารอของเอ่อที่เราซื้อให้น้องมาเป็นพวกเป็นเป็นตู้แมวใหญ่ๆเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ดูผมก็จะจัดให้น้องเขาเนื่องจากแบบน้องกับแม่เขาจะแบบงอนกันบ่อยเรื่องแมวผมก็เลยจัดให้ซะหน่อยนึง อย่าลืมแอปพลิเคชันดีๆนะฮะที่ผมบอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนกลางคลิปนะแอปพลิเคชัน iClean นะฮะสามารถไปกดโหลดได้ที่ Android นะฮะกดไปที่ Play Store กดโหลดเลย iClean ไปโหลดกันได้ที่ Play Store ไปโหลดกันได้ที่ไหนครับ Play Store
พี โอ คืออะไร
อ้าว พี โอ คืออะไร <laughs> ไปโหลดกันได้ที่ Play Store แอป iClean นะฮะขยะในโทรศัพท์คุณจะหมดไปอย่างสิ้นเชิงโทรศัพท์คุณจะรวดเร็วปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดปูดปูดปูดแน่นอนนะฮะวันนี้ฮะคลิปแกล้งนะฮะ prank bad นะฮะเจอกันครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็กดไลค์กดแชร์กด sub ให้เราด้วยนะฮะ
เหมือนผู้หญิง
กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องใคร
เจ้าไม่ เก่งแพ้
ช่องเมย่าแล้วก็ช่อง gang bad ด้วยนะฮะใครชอบคลิปแบบคลิปแกล้งนี้อยากให้แกล้งน้องแกล้งพ่อแกล้งอะไรก็บอกมาได้คลิปนี้เป็นคลิปแกล้งคลิปแรกเลยถ้าอะไรแบบตะกุกตะกะหรืออะไรมันอาจจะไม่สนุกไม่เนียนอะไรผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะเราจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะฮะขอบคุณมากครับผมมากครับ let's go.